ท่านมีอาการแบบนี้ไหมรู้สึกเพลียเพลียเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย ร่างกายเรา นั่นคือแสดงว่าเลือดระบบเลือดไหลเวียนไม่ดี เกิดจากสองสาเหตุก็คือธาตุในร่างกายเย็นธาตุในร่างกายเรามีหยินกับหยางหยินก็คือเย็น ธาตุเย็นเนี่ยท่านทานสมุนไพรในกลุ่มที่ ให้ฤทธิ์เย็นมากเกินไป เช่นยกตัวอย่างเป็นพวกฟักเขียวพวกบวบพวกตำลึงใบเตยรางจืดแตงกวามะรุม กระเจี๊ยบเขียว เนี่ยกลุ่มเนี้ย หรือไม่ก็น้ำสมุนไพรที่ชอบทานยกตัวอย่างเช่นน้ำใบเตยน้ำเก๊กฮวยน้ำบัวบก ผลไม้ก็พวกแตงโมแคนตาลูปพวกเมลอนพวก แตงไทยพวกมังคุด และบางคนก็ชอบชานม ชาเย็น แล้วก็น้ำแข็งเนี่ย บางคนเป็นของโปรดเลย กลุ่มที่ให้ธาตุเย็นเนี่ยทำให้ตัวเราแข็ง เลือดสูบฉีดไม่ดีพอเลือดสูบฉีดไม่ดี เลือดไปเลี้ยงปลายประสาท ไม่ได้ พอเลือดไปไม่ถึงปลายประสาทร่างกายจะรู้สึกมึนงง แล้วออกชาชาตามปลายมือปลายเท้าด้วย นะครับแล้วสำคัญคือรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย และมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือธาตุร้อน ชื่อก็บอกอยู่แล้วทานสมุนไพรร้อนเยอะเกินไป เขาเรียกถ้าภาษาแพทย์แผนไทยก็คือหยางหยินกับหยางหยินเย็นหยางก็คือร้อน ธาตุร้อนเกินไปสมุนไพรที่กลุ่มของให้ฤทธิ์ร้อนเยอะๆก็คือพวกขิงข่าตะไคร้ แมงลักใบกะเพราใบมะกรูด ตรงนี้แล้วก็ชอบทานอาหารที่ใส่พริกเยอะๆ พวกต้มยำพวกผัดกะเพรา ส้มตำเนี่ยอาหารรสจัดใช่ไหมครับแล้วก็ พวกเนี้ยกลุ่มพวกนี้อุณหภูมิจะร่างกายจะสูงพออุณหภูมิร่างกายสูงจะรู้สึกร้อนวูบวาบ ร้อนวูบวาบตามตัวนะครับร่างกายก็จะถ่ายพิษออก ถ่ายพิษออกทางไหนทางผิวหนังทางหูทางตา ตามตัว แต่ถ่ายพิษออกมาธาตุไฟจะปะทุเลย นั่นเราจะรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียนะครับเพราะว่า ธาตุร้อนฤทธิ์ร้อนสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปปรับ ในเรื่องของพฤติกรรมการกินนะครับ อย่าให้ทางหนึ่งทางใดมากเกินไป ต้องปรับให้สมดุลปรับให้สมดุลถ้า ร่างกายเราเย็นก็ ทานกลุ่มอาหารที่ออกฤทธิ์ร้อนไปดับนะครับถ้าเราฤทธิ์ร้อนมากเกินไปก็กลุ่มของอาหาร สมุนไพรที่เป็นฤทธิ์เย็นก็สามารถทานได้ไปปรับเอานะครับกิจวัตรประจำวันไปปรับใช้แล้วร่างกายของท่านจะดีขึ้นเองจะแข็งแรงนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจให้